เบื่อแล้วบ่นเรื่องชาวบ้านนะ ประเด็นสังคมมันน่าปวดหัวอยากเล่นเกม สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับอยู่สู่รายการบ่นเก่งครับ ผมเก่งมานั่งบ่นวันนี้ เรียกว่าอันนี้คือบ่นเก่งถ้าลงทันนะ จะเป็นบ่นเก่งที่ ทันสถานการณ์เท่าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราอัดวันจันทร์และลงวันจันทร์ชิปหายแล้วกูนะ วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าผมเบื่อประเด็นโอ้ช่วงนี้การบ้านการเมืองเราก็เยอะแยะเนาะ มีอะไรต้องมากมายวันนี้อยากหนีไปเล่นเกมนะพอดีมันมีเกมช่วงเปิดOpen Network Test นะครับ ก็เหมือน test ครั้งสุดท้ายแบบลองเปิดระบบจริงอะไรเงี้ยนะฮะกับ Sonic Racing Crossworlds นะครับ Sonic ซิ่งทะลุสายฟ้าทะยานอะไรก็ไม่รู้นะ มันมีชื่ออยู่ซิ่งทะยานข้ามโลกนะฮะ เป็นเกมแข่งรถนั่นแหละของค่ายเซกานะครับ โดยเอา IP ของ Sonic มาเป็นหลักในการพาทุกตัวละครมาขับรถแข่งกันอะไรเงี้ย นะครับ แต่ว่านอกจากที่จะมีตัวละครของ Sonic อ่ะเขามีแผนบอกมาแล้วว่าเขาจะมีอีก หลายหลายซีรีส์หลาย IP ที่จะเข้ามาข้ามโลก Crossworlds นะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิจิบังนะครับจาก Like a Dragon หรือจะเป็น โจ๊กเกอร์นะจาก Persona 5 นะครับ หรือ มิกุนะครับจาก Project Sekai อะไรเงี้ยหรือว่าจะแบบข้ามค่ายเลยนะก็มีแบบสปันบ๊อบ มาพร้อมกับเหมือนมีแผนที่มาด้วยนะ แล้วไหนจะมี Minecraft นะครับMinecraft ก็มาเช่นกันนะ ก็มากันหลายค่ายหลายเจ้านะครับ ผมก็เลยอยากเล่นนะ แต่ช่วงนี้เขาเปิดOpen Network Test นะครับ ก็คือแบบ ลองเปิดแล้วเหมือนระบบจริงอ่ะ ก็จะมีให้เล่นได้ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ออฟไลน์เล่นได้หนึ่งด่านเนาะ ก็มีเราก็ลองไปเล่นนะครับ ส่วนออนไลน์ผมยังไม่ได้ลองเล่นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมน่าจะ <laughs> เกินเยียวยานะครับ มัน มีปัญหา ตัว Sonic Crossworlds ครับ ที่เห็นแล้วน่าสนใจคือปกติแข่งเกมขับรถมันก็จะเลือกสนามใช่ไหมแล้วก็ขับไปใช่ป่ะ3รอบอะไรเงี้ยใครเข้าเส้นชัยก่อนก็จะได้คะแนนสะสมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม Sonic ก็คล้ายๆกันแต่ว่าของ Crossworlds นะให้สมกับคำว่าเป็น Crossworlds อ่ะพอเราขับไปครบจะครบรอบที่1อ่ะ ก่อนจะเข้ารอบที่2มันจะมีให้เลือกสนามคนที่ขับนำหน้าสุดจะมีสิทธิ์เลือกว่าสนามต่อไปที่จะแข่งก็คือเราจะคอส ข้ามมิติไปอ่ะ จะไปแข่งรอบที่2ที่สนามไหนมันจะมีซ้ายขวานะครับ แบบจะเลือก ทางน้ำเงินไหมหรือจะเลือกทางแดงไอ้ที่กูเลือกเข้าการเมืองอีกแล้วก็เลือกได้ครับมาบางอันก็จะเป็นสนามไม่เห็นเลยว่าจะออกมาเป็นสนามไหนหรือว่าเลือกไม่ถูกก็อาจจะเจอทางที่เป็นแรนดอมนะฮะ แต่ว่าเหมือนว่าถ้าเกิดว่าแข่งกันมาแล้วคนขับที่1ที่2ติดๆกันเนี่ยมันมีโอกาสแบบเหมือนสุ่มได้ด้วยนะหรือว่าที่1ไถตรงกลางเงี้ยมันก็จะสุ่มเลือก2อันนะแต่โดยหลักคือเลือกได้นะ แล้วก็พอ cross world ฮะรอบที่2พอจะจบรอบที่2ก็จะ cross กลับมาสนามหลักนะครับเพื่อเล่นรอบสุดท้ายแล้วก็ระบบคะแนนก็ที่1 15คะแนนลดลงมาทีละ3คะแนนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โดยประมาณนะครับ4สนามก็จะมีทั้งหมด3สนามนะแต่ว่าเขาจะแข่ง4รอบนะครับรอบที่4จะเป็นการเอา3สนามที่แข่งก่อนหน้านี้ไม่มีตรงกลางที่เป็น cross world แล้วก็คือจะเป็นสนามที่1รอบที่1รอบที่2สนามที่2รอบที่3สนามที่3นะ ก็แข่งกันอย่างนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นการทะลุมิติไปอีกแบบนึงนะฮะความชำนิชำนาญในสนามนี้ต้องมีแบบ ทุกอันเพราะว่า ตอนตรงกลางก็คือจุดเปลี่ยนที่ว่า ไปเจอสนามไหนแล้วมีโอกาสจะแซงที่1ได้ไหมอะไรเงี้ย ในเกมก็ตามปกติเนาะแบบเกม Racing Party อย่างนี้ก็จะมีแบบไอเทมนะครับ ทาง boost ความเร็วป้องกันตัวหรือว่าโจมตีชาวบ้านวางกับดักอะไรเงี้ยก็จะมีหมดนะตามประสานะแล้วก็มีแบบระบบไอเทม2ช่องอะไรก็ว่าไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีระบบป้ายทะเบียนที่เราสามารถใส่ gadget ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเอาไว้ boost ตัวเองอย่างเช่นแบบ ทำ air trick หรือว่าแบบไอเทมโอกาสออกเยอะขึ้นแบบเป็นชนิดอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะมีชาร์จระเบิดให้ระเบิดลูกใหญ่เร็วขึ้นอะไรเงี้ย ก็มีหลากหลายนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็ ไป search ดูนะครับในทั้ง Steam ทั้งXbox ทั้ง Nintendo Switch อะไรหลากหลายช่องทางเขามีอยู่นะครับ เกมจะเปิดให้เล่นได้ในระบบOpen Network Test ถึงแค่วันที่2กันยาเวลา 11 โมงนะครับเพราะนั้นรีบนะครับ ใครอยากลองเล่นก็ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปโหลดมาแล้วก็ลองเล่นดูได้อย่างน้อยก็ได้ประมาณวันหนึ่งนะครับส่วนใครที่ไม่ทันแล้วก็เห็นว่า อยากนะมันน่าจัดนะครับน่าโดนน่าได้น่าครอบครองก็ ไปดูใน Steam หรือว่าตามร้านค้าที่ท่านต้องการที่จะซื้อเกมนี้นะครับเล่นจากบนแพลตฟอร์มเล่นบนแพลตฟอร์มไหนก็เลือกเลยนะครับ เกมราคาประมาณ 1,600 1,800 มั้งประมาณนั้นนะเกมเปิดให้เล่นวันที่25กันยานะครับก็ จากนี้ไปไม่นานประมาณช่วงสิ้นปี สิ้นปีอะไรสิ้นเดือนกันยานะครับ เหมือนขายของนะครับใช่ครับกูขายให้เขาเฉยๆนะอ้าวประเด็นวันนี้ก็ถ้าเรื่องโซนิกก็คือหมดแล้วอยากเล่นเกมนะแต่ว่าเวลามันเหลือเราคุยอีกหน่อยแล้วกันนะก่อนหน้านี้ผมลองสมัครC Ambassador ไม่รู้เป็นธรรมเนียมไหมว่าเราจะมาประกาศตัวว่าเราสมัครกับเขาหรือเปล่าเนี่ยแต่เราไม่ได้แต่เราเข้าใจไงคุณยอดซับคุณเลื่อนลงไปดูก็ได้นะฮะ 1,700 นะเราจะไปสู้ เบอร์ใหญ่ๆได้อย่างไรใช่ไหม ก็มีทั้งมันมีหมดอะคือ เขามีเท่าไหร่วะ13 อนา6คน18คนมั้ง ก็ในไทยต่างประเทศอยู่รอบๆในโซน C เนี่ย ก็มีเยอะนะครับแต่เราก็เข้าใจแหละว่า คือ ที่ผมรู้ว่าเขาจะเป็นแบบ live stream อะไรเงี้ย <laughs> ผมรู้จักอยู่คนเดียวที่เหลือไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นของไทยบ้างแล้วก็ถ้าเป็นของไทยจริงแล้วเขาเป็นแบบลักษณะของ stream หรือว่าเป็นแบบโพสต์เพราะว่า Steam Ambassador บางทีมันไม่ได้จำเป็นคือการนำเสนอมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นวิดีโอหรือว่าเป็น live stream เท่านั้นไง บางทีเป็นโพสต์อะไรมันก็ได้เหมือนกันนะ ก็เลยแบบงงๆอยู่แต่เขาไม่ได้แปะแบบประเทศว่าเขามาจากไหนกันบ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูผลงานครับว่า Ambassador เขาทำอะไรบ้างนะ อ่ะอันนั้นคือ Ambassador นะไม่เป็นไรฮะเรายังไม่ติดเพราะว่า หนึ่งก็อาจจะช่องยังเล็กแล้วก็ยอด reach ไม่เยอะนะครับ แต่เราทำไปเยอะมากนะผมส่ง port ก็คือ <laughs> มีแต่ Like a Dragon ทั้งนั้นอะยากุซ่าทั้งนั้นเลยอะเกือบครบทุกภาคอะ ก็เดี๋ยวภาคที่ขาดจะตามมาเล่นทีหลังนะครับ แต่น่าจะนานว่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เกมที่เราเล็งไว้ว่าอยากเล่นก็อย่างชิโนบินะครับ Art of Vengeance ออกแล้วนะครับ500กว่าบาทก็เล็งแล้วนะครับพยายามจัดสรรเงินในบัญชีตัวเองอยู่ว่ามันพอปะวะอะไรเงี้ย ก็ คิดว่าพอแล้วก็อาจจะซื้อมาในเร็วนี้นะครับแต่ว่าก็คงต้องรอ Gothic จบก่อนแล้วก็จริงๆตั้งใจตอนนี้ก็คือต่อจาก Gothic ก็คงจะเป็นLast Virtual Reward ก็คือ999อีกภาคหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็ ดูก่อนว่าอาจจะเอาแทรก Art of Vengeance มาไหมนะครับแต่ว่าเราก็ทิ้ง999ไปนานแล้วเนาะ ก็น่าจะกลับมาเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นซีรีส์ยาวอะไรไปนะก็ถือว่าวันนี้เนี่ย ก็คลายเครียดนะครับเพราะว่า หนึ่งคือในวันนี้มันยังไม่มีความชัดเจนอะไรเยอะนะครับก็ รอทีเดียวเลยนะรอเลือกนายกหรือว่าเขาจะทำอะไรนะครับแบบจะมีใครงอแงยุบสภาไหมแล้วยุบได้เหรออำนาจนายกไม่ได้อยู่กับตัวเองเงี้ยแล้วก็บอกว่ารักษาการยุบไม่ได้ แล้วทีนี้บอกว่าจะยุบได้แต่ทั้งที่ว่าก็ไม่ได้มีนายกใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็กฎหมายใครจะตีความก็ไม่รู้นะครับ แทนที่จะเป็นกฎ standard ที่บอกว่า เอาความจริงมาจับมาจับมาจับทำได้ทำไม่ได้เอาความจริงมาจับเนี้ย ต้องมาใช้วิจารณญาณในการตีความอีกทีนึงก็ปวดหัวนะครับ วันนี้เรื่องบ่นก็คงมีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับติดตามโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch หรือ Blue Sky มีอะไรก็ไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะครับ ดันยอดตรงนั้นด้วยก็ได้แต่ว่าดันยอดที่นี่นะครับดูคลิปเราไปเรื่อยๆวนไปซ้ำๆนะฮะแล้วก็มีคลิปอีกมากมายในช่องให้เลือกดูนะตอน end card มันก็จะขึ้นบอกนะว่าอันไหนเหมาะกับคนดูนะครับก็แวะไปดูไปชมกันได้นะฮะก็เพิ่มยอดนะว่าแวะบูทกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ